สวัสดีจ้า สวัสดีตอนแลงๆ ห้าโมงแปดจะหกโมงแล้วเด้อ พามาเบิ่งบ้านจ้า ดูบ้าน ดูบ้านทาสีใกล้จะเสร็จแล้วแต่ยังไม่เสร็จยังไม่เรียบร้อย
ไอ้เกิงผมไม่เกิงผมไม่เกิงนะไอ้เกิงเดือนดาวนะ
อ่ะนั่งนั่งนั่ง อืม เกิ้งเดือนดาวก็มา พูดนะเกิ้งเดือนดาวปื๊ด
เกิงเดือนดาว
ผู้ใหญ่
เกิ้งเดือนดาวสวยงามครับ
ผู้ใหญ่ ไม่จ่าย
เกิงเดือนดาว
เกิ้งบ่แม่นพะนะ
ว่ายังวะ
ผู้ใหญ่แป๊บนึง
แม่นหยังซั่นนะลูก
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
เออดวงจันทร์ฟังเนี่ย
ผู้ใหญ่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 
เออเออเขาว่าดวงจันทร์ครับ
ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
มันอันเดียวกันจ้ะลูก
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เปลี่ยนเสียงยังไง
ครับผม โอ้เปลี่ยนโอ้อันเดียวกันตัวลูก
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่มึงเปลี่ยนเสียงยังไง
ครับนั่นน่ะพาท่านผู้ชมพาเพื่อนๆมาเบิ่งบ้านโอ้บ้านสวยครับบ้านใครเอ่ยยกมือขึ้นบ้านใคร
เอามือสอง ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
ยกมือขึ้น บ้านใคร อ่าบ้านบ้านคนนี้ด้วยเหรอ ยกมือขึ้นสิโอ้บ้านคนตัวเล็กด้วย บ้านไผ่บ้านบ้านพี่ปกป้องเหรอโอ้โห สวยงามมากครับ สวยงามมาก สวยงามมาก ตอนนี้กำลังทาสีแต่ยังไม่เสร็จ กระเบื้อง กระเบื้อง กระเบื้องห้องครัวก็เสร็จแล้ว ห้องน้ำก็เสร็จแล้ว
เออเออเออนั่งคุยอะไรอ่ะ นั่งคุยอะไรอ่ะ
ตอนนี้กำลังจะยังไม่บอบอบพาเขาไปเบิ้งดอกปิดเลยเนาะนั่นปิดแล้วไม่ไม่ไม่พาเข้าไปดูหรอกในเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้ลืนนี้ก็ได้ จะจะคืนกาว่าจะคืนวันที่สิบเอ็ดมกราคมเนาะขึ้นบ้านใหม่
อาค
อ่า
ม
บ้านใครยกมือขึ้น บ้านใคร โอ้บ้านใครครับ ยกมือขึ้นครับ บ้านคนนี้เหรอ
หนู
โอ้บ้านคนนี้เหรอโอ้
กินน้ำวะ
หอมหอมแล้วหอมแล้วมาไปมาไปมาไปดูมาไปดูมาไปดู ข้ามมานี่ใส่ไฟเข้าไปแล้ว ติดไฟแล้วอ่ะดูดวงจันทร์ด้วยครับ นี่ไงบรรยากาศตอนเย็นๆบรรยากาศตอนแรงๆดูไฟดูไอ้นั่นดูดวงจันทร์สิคะ ดวงจันทร์ก็คืออีเกิ้งแม่นบ่ล่ะ เออ บ้านสวยบ้านสวยสามล้านกว่านะคะสามล้านกว่ากว่านะคะ โอ้ ขอบคุณทุกการรับชมและการติดตามด้วยจ้าเด้อขอบคุณทุกกำลังใจ ขอให้ทุกคนมีความสุขและก็รวยรวยรวยจ้า คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า